เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับการรีวิวสกินใหม่นะครับชื่อว่า Red Blade Russell Preta นะครับหรือว่าภาษาไทยก็คือ Preta เปลวไฟสีแดงประมาณนี้นะครับผม
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
นี่บอกเลย เป็นสกินที่ นานๆจะมาทีนะของเพต้านะครับ เท่ดีนะ เอาจริงๆเพต้านี่ตก meta ไป น่าจะหลายสิบซีซั่นมากนะครับผมไม่ค่อยมีคนเล่นนะใน rank นะครับเล่นเซตประมาณนี้นะครับเป็นดาบชูเวงแฮนเดิลทารอน แล้วก็เป็น Scaring Aura อะไรประมาณนี้นะ Soaring Aura นะ แล้วก็เป็น เดเดมหรือว่าจะออกตัดเลือดก็แล้วแต่นะครับ นี่บอกเลย เพต้านี่ วิธีการเล่นนะครับ
พุ่มไม้ด้วย
ให้นึกว่าเราเล่น carry เลนกลางนะครับ <laughs> จริงๆคือเรากด ulti ซอยยิงไปเรื่อยๆกดท่าสอง stun อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันมีแค่นี้นะเพต้านะครับผม ให้นึกว่าเราเป็น carry ตลอดเวลานะครับเล่นเหมือน carry เป๊ะๆนะครับผม
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นดาบชูแฮนเดิลนะครับเอาไว้ซอยเร็วๆนะครับผม
รวมตัว
แนะนำนะเวลาเราเล่น combo ก็เป็นแบบ สอง ulti แล้วก็สอง หนึ่งประมาณนี้นะครับเพราะว่ากด ulti ปุ๊บ cooldown ท่าหนึ่งท่าสองมันจะหายทันทีนะครับ กดท่าสองเอา ซี ซีนะให้น่ารำคาญไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยกด ulti นะ แต่ถ้าจังหวะชุลมุนก็กด ulti ไปเลยซอย แบบนี้ซอยไป ปล่อยคลื่น ปล่อยคลื่นสั้นไปเมื่อกี้ มันจะลำ ไปละเพื่อน <laughs> มันเอาจริงครับ ทีมเรารอเลี้ยวโรมมิ่งนะ ตึงอยู่นะ <laughs> นี่ rank เกือบจะ supreme แล้วนะครับผม สี่สิบกว่าดาว เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ late game ulti cooldown โคตรเร็วนะครับเพต้าคือเร็วมากๆนะครับผม ด้านล่างแบทแมน แบทแมนรอล่ออยู่ครับไป หนึ่งศพไป โอ้โดนดูเฉย อืม โอเค ให้นึกเสมอว่าเราเป็น carry นะครับ กด ulti ซอยไปนะครับผม เอาจริงๆผมคิดว่าเพต้านี่น่าจะได้รับการ buff บ้างนะ <laughs> คือตัวมันช้ามากนะถ้าเทียบกับแบบว่า meta ในปัจจุบันนะครับ ถ้าหนึ่งนี่มายืนช้านี่ เคลียร์ creep ชุดหนึ่งยังยากเลยนะครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไป แล้ว
late game ไม่ต้องพูดถึง เลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เคลียร์โคตรยาก เฮ้ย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 รอเลี้ยว โอ้รอเลี้ยวแข็งสวยอยู่เมื่อกี้ผมปล่อยคลื่นเต่าไปแล้ว เอามันดี เอาดีครับผมซอย มัน flicker กันอืม ผมไม่มี flick นะเมื่อกี้ถ้ามี flick นี่ผมตามไปฆ่าได้สองตัวนะผมว่า คือเพต้าเนี่ยมันตีแรงมากๆนะครับตีธรรมดาคือโคตรแรงนะครับผม เวลากด ulti นี่ผมบอกเลยว่าซอยสู้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องหนีนะ ถ้าหนีเราจะแพ้นะครับผม ตีป้อมไป เนี่ยตีป้อมไปครับ เวลาเรากด ulti นี่กว่า ulti มันจะเสร็จเนี่ย ต้นเกมอยู่ประมาณสิบเจ็ดวินะครับผม
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
late game อยู่ที่ประมาณสิบวินิดๆนะเพราะว่า ulti มันอยู่นานนะครับผมสำหรับเพต้านะ เคลียร์ creep ไปก่อนครับ ผมว่าเดี๋ยวผมต้อง ช่วยด้านบนหน่อยนะ เพราะว่าป้อมบน ยังไม่ได้เลยนะครับเลือดแทบไม่ลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเอาแล้วฮะ โอ้โหแตก โอ้โหได้แค่นี้จริงๆไปแล้วจ้า <laughs> ไม่เอาครับผม
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นทารอนนะครับผม คือเพต้านี่ออกกึ่ง damage กึ่งเวทได้เอาแล้วนี่ยังไงมันมันลำในนี้เลยเหรอเฮ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ย เออตีธรรมดามาผมได้มาสามคิวครับ รอของประมาณสองชิ้นนะเพต้าสายตีธรรมดาแรงๆนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันจะสับผมครับตัวนี้แบทแมนแบทแมน รู้กันนะแบทแมนนะรู้กันนะ อย่าเดินหนีนะแบทแมนนะอย่าอย่าทิ้งเรานะ <laughs> ถ้านายไม่ทิ้งเราเราจะไม่ทิ้งนายเอามันเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขึ้นเตา เรียบร้อยครับ <laughs> ตีธรรมดาแรงมากนะครับเพต้า เผลอๆแรงกว่า carry บางตัวอีกนะครับตีธรรมดาสู้กันเนี่ย ไม่ได้ตีเป็นชาติแน่ๆครับกว่าจะตาย <laughs> ตีแล้ว ยอนอยู่ด้านบน ข้อดีของเพต้าอันนึงก็คือเวลากด ulti มันจะได้เกราะขาวมาด้วยนะครับผม ก็ช่วยชีวิตได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเราเอาให้ปล่อยขึ้นเตา แตกไปหนึ่งทารอนมา <laughs> เนี่ยเพื่อนๆดูดิ คือผมแทบจะไม่ได้เล่นเพต้ามาสองปีเลยนะครับ ผมเล่นแค่กด ulti ตีธรรมดามันก็ได้ kill แล้วนะครับผม มันตีแรงโคตร
ยังไม่พร้อม
ปล่อยคลื่นไปปล่อยคลื่น เดี๋ยวเรารอ creep wave ดันนะเราจะเอาป้อมกลางให้ได้นะครับ เป็นตัวละครหนึ่งที่คนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะเพต้านะครับผมมันล้ำไหมมันล้ำไหม มันจะล้ำ มันล้ำจริงจัง มันล้ำจริงแตกโอ้โหโอ้โหคิกซี่แม่งโคตรแรงเลยครับ ยังไง ลาวิวไม่ได้ เรียบร้อยตายอีก เดี๋ยวจะขึ้นเป็น Soaring Aura นะครับ Soaring Aura เนี่ย passive มันก็คือเวลาเราตีธรรมดาเนี่ย มันจะไปลดเกาะเวทฝั่งตรงข้ามนะครับผมสูงสุดแปดครั้งนะครับซึ่งเพต้ามันตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งเรายิ่งได้ซอยเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแรงขึ้น
โจมตี
มากๆนะครับมันล้ำแน่ๆไอ้ตัวนี้ ไอ้ฟอเรนติโนตัวนี้ แบทแมนเข้าสวย ตีธรรมดา ตีธรรมดาก็ได้คิว <laughs> เราเป็น carry เพื่อนเราไม่ใช่ mage ulti แปดวินะครับ การแทกโอ้โหไม่ทันว่ะ ยอนฟิตไปฮะเมื่อกี้ ulti ขั้นสูงสุดแล้ว Soaring Aura มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ulti มันจะ cooldown เท่าไหร่นะครับเนี่ยผมกดไปก็ยี่สิบวิแต่กว่า ulti จะหมดเนี่ย มาดูกันเลยว่าเหลือกี่วิเนี่ย เอาง่ายคือ ulti ประมาณสิบวิถึงเก้าวิเนี่ย โคตรโกงผมบอกเลย คือยิ่ง late game นี่ยิ่งเก่งมาก
skill ultimate
กด ulti ทีนึงนี่เหมือนกดทิ้งขว้างได้เลยนะ แทบจะแบบว่าไม่ต้องแบบคิดมากเลยนะครับ เนี่ยตีไป ulti หมดก็อีกสิบวิค่อยกดใหม่นะครับผม แป๊บเดียวได้ อืมฟอเรนติโนไอ้ฟอเรนติโนตัวนี้มันล้ำแน่ๆครับดูจากพฤติกรรมการเล่นของมันมันเอาจริง เรียบร้อย <laughs> บอกเลยมี Soaring Aura นี่ได้ตีประมาณสักห้าทีนี่ประเดี๋ยวแตกนะครับ โดนลดเกาะทับ stack ไปเรื่อยๆนี่เจ็บ อีกห้าวิมี ulti นะครับผม เพื่อนเรายังไงโอเคนาคอสได้ ยังไง กระแทก ยิงสู้ โอ้ไม่ได้คิกซี่มาครับ ป้อมได้ไหมเพื่อน เอาป้อมให้เดี๋ยวเอาป้อมให้ กระแทกไม่ถึง โอ้โหมันฟิกยกผมโอ้โหไปแล้วฮะ <laughs> กด ulti ก่อนเดี๋ยวโยน Feel the Sun <laughs> ต้องกลับบ้านแล้วนะครับผม ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราฆ่าไปแปดนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม
โจมตี โยน
อืม รอแบทแมนเข้ามันอยู่ด้านล่างหญ้าล่างแน่นอนหญ้านี้แน่ๆลาวิว
รวมตัว
เป็นการเดินแบบที่ไม่เหมือนซูพีมครับลาวิว <laughs> เอาหน้าเช็คพุ่มแบบเน้นๆ มา อีกเจ็ดวิมี ulti โอ้บัตเตอร์ฟลายมันเอาตรงนี้ครับ ผมหนึ่งหนึ่งมันมันไม่ไหวนะบัตเตอร์ฟลายเนี่ย ว่าเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายออกเป็น ตัดเลือดดีกว่านะฮะ
ขอโทษด้วย
ไม่งั้นนี่น่าจะแย่แล้วล่ะทีมเรา late game ยิงใครไม่ค่อยจะตายกันนะครับ ลาวิวออกดาบบิสเบด ดาร์กจะเกิดพิมพ์บอกทีมก่อน มันน่าจะเอาแน่นอนตัวนี้ ต้องปล่อยนะครับ ยอนบอกว่ายังไม่ flicker <laughs> ต้องรอทีมนะ ลาวิวอย่าไปตายนะเพื่อนขอร้อง บน map อย่าเพิ่งตายนะต้องรอทีมงานเอาแล้วไง มันชอบมีคนตายอย่างเงี้ยครับ <laughs> แล้วทำไมมันต้องตายจังหวะนี้ตลอดเนี่ยฮะ ผมยังงง ตอนเรียนอยู่พุ่มนี้ครับ นี่ไง เห็นเห็นเห็นอยู่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหแบทแมนแบทแมนฆ่ายอนได้สวยอยู่ มันลำจริง ไม่ไหวจริงๆฮะ นาคอสนาคอสเข้าแล้ว โอ้โหไม่ถึงจริงๆผมไปยืนช้าเลยตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยกิจ ไม่น่ารอดครับ โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ยเกมนี้ เอ้าผมไม่ได้ตัดเลือด เดี๋ยวผมต้องเอาตัดเลือดแล้วนะครับผมขายไอ้ดาบอโพคาลิปไปแล้ว ชิ้นส่วนออกอโพคาลิป
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ครับเกมนี้ ออกอโพคาลิปมันก็ตีแรงนะแต่เกมนี้เพื่อนเรามันต้องมีตัดเลือดว่ะ ดูเหมือน late game จะฆ่าฟลอเรนติโน่ไม่ได้กับบัตเตอร์ไฟนะครับ นาคอสไปแยกดันอยู่ด้านล่างอย่าเพิ่งตายนะเพื่อน Dark จะเกิดอีกสิบวิขอร้อง โอ้โหแล้วมันโดน เอาในนี้เอาดิ เอาดิครับ คลื่นเต่าหัวแตกไปหนึ่งที
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตีธรรมดาโคตรแรงเพต้า
skill item พร้อมแล้ว
เมื่อกี้นี่ลาวิวคือ ยิง ulti สวยมากนะครับ ยิง ulti ดีเกมเดียวท้ายเกมชีวิตเปลี่ยนครับผม ได้ Dark เพื่อน เอาดิซอยฟรีครับปล่อยคลื่นเต่าโดนสอง เอาดิ ยอนแตกครับเอาแล้วไงสิบเอ็ดคิว
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อม
ผมว่าน่าจบเกม เดี๋ยวออกเป็นเดอะบีดดูดเลือดดีกว่า ตัดเลือดไม่ต้องละ เดอะบีดเดอะบีด เพื่อมันเกิดครับจะได้ยิงดูดเลือดสู้มาตีบ้านเพื่อน เรียบร้อยครับผม ก็อันนี้ถือว่ามารีวิวสกินใหม่เพต้านะครับ คือวิธีการเล่นของมันเนี่ย ให้เราคิดไปเลยนะครับว่าเราไปคือ carry นะครับคือเราเล่นเหมือน carry เป๊ะๆเลยนะครับผมคือรอเพื่อนเปิดก่อนแล้วเราค่อยไปกด ulti ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆประมาณนี้นะซึ่ง มันก็เล่นประมาณนี้นะเพต้านะครับผม ถ้าสมมติว่าไปเล่นสาย full เวทไม่ได้เป็นสายเน้นยิงเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ไหวนะครับมันเล่นไม่รอดนะครับผมต้องเล่นสายตีนะเพต้านะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ